ทุกคนวันนี้เป็นวันพิเศษมากๆเลยค่ะ บรีมาเดินห้างนะคะ เพื่อหาซื้อดอกไม้ค่ะ ไปให้คนพิเศษ อืม โอ้ นี่ค่ะ เจอแล้วร้านดอกไม้สดนะคะ มาดูกันนะคะว่าบรีจะเลือกช่อไหน นี่เลย ช่อนี้ค่ะ คนนี้ต้องพิเศษมากๆแน่ๆค่ะทุกคน บรีนะคะ ใช้เงินเก็บของตัวเองซื้อให้เลยค่ะ
ได้ดอกไม้แล้ว จะเอาไปให้คนพิเศษ
เรามาถึงเวลานัดแล้วค่ะทุกคน นี่ โอ้ยบรีนะคะ ตื่นเต้นมากๆเลยที่จะได้เจอคนนี้นะคะ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่สกายเลอร์ สงสัยสกายเลอร์จะไม่สบายค่ะทุกคน เลยกอด daddy แน่นเลยค่ะ เนี่ยค่ะ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
บีจะเอาดอกไม้มาให้คนสำคัญใช่ปะ
ใช่ค่ะ
อันนี้จ่ายเงินตัวเองเลยนะเนี่ย โอ้โหเมื่อคืนนอนหลับหรือเปล่า
ไม่
ไม่หลับ โหนี่ตื่นเต้นมาก
เขาคนนั้นจะเป็นใครนะ เพื่อนๆลองทายกันมาดูนะคะ คนพิเศษของบรีค่ะ นี่ก็เลยเวลานัดมาหลายชั่วโมงแล้วนะคะ เขาก็ยังไม่มา บรีจะโดนเทหรือเปล่านะ ดูค่ะ แอบทำหน้ากังวลด้วย
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากครับ <laughs>
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
เขาคนนั้นอยู่ไหนนะ ยืนรอตั้งนานยังไม่มาเลย
Where? นี่ไง นี่ไง บีมาแล้ว มาแล้ว บี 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 ไปเร็วดิ ไปรับ ไปรับ
Dad, how you doing? You guys have a good flight? Oh, it was good, but it's grueling.
อ๋อ
Yeah.
<laughs> อ๋อ
Take your stuff.
Come on, come on.
The other way.
โอ้
คนสำคัญคนนั้นที่บีรอคอยนั่นก็คือแกรนมัมและพับพับค่ะ เด็กๆดีใจกันมากเลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้เจอท่านมาถึงสองปี วันนี้ได้เจอกันแล้ว